พี่น้องป้า
น้ำมันบก นี่
นี่
เป็นพ่วงเลย
เดี๋ยวเบิ่งกัน
นี่
โอ้เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
พอดีเลยโอ้ย
โอ้ย
หากินง่ายเนาะบ้านเฮานี่
ยำพล
ว่าแต่พ้นตกเนาะดีจักเถื่อนเนาะป้า เป็นก้องอยู่เลยบ้านนี้นะ ฮู้
โอ้ทางใต้พี่นะพูดนะ
กำลังพอดีเลยเนาะพี่น้องพอดีน้ำกำลังแห้งคักเลยเนาะโอ
พูดนะ
้ มีน้ำขังก็มีละหวกเนาะพี่น้องพ้นตกกบออกมาไข่
ตัวนอนกัน
สบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้อันเพิ่นว่ามีละหัวกบเนาะก็เลยสิไปหาเอาละหัวกบก่อนจึงมาสอนเอ้ย <laughs> จึงมาปอกหน่อไม้ต่อเนาะ ได้ยินว่าละหัวกบน้ำมันสิเบิดแล้วมันสิตายเนาะ
นั่น น้ำมันคอเลยเนาะพี่น้องถ้าว่าบ่เอาตัวนี้ก็มันสิตายเน่าก่อนเนาะแล้วก็หลังจากที่ว่าเราเอาจุนี้แล้วแล้วก็ต้นเที่ยงขึ้นมาแล้วก็จังไปซ้อนใหม่อีกเพราะว่ายังมีลายบอนอยู่น้ำกำลังแบบเริ่มคอน
เอามือไว้เลี้ยงเลยก็ได้
มันสิย่างบ่ พี่น้อง อันนี้ก็ลกกะไปเนาะพูนอันนั้นก็ น้องแดนเนาะกำลังน้องตาย <laughs> แม่น้องเดียมฝ่าวไปก่อนหมูเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะน้ำ
พี่น้องไปเอาละหัว
อาทิตย์พาพี่น้องไปเอาโลหัวกบ ปานนันผู้บ่
มันแข็ง
เอ๊ะนี่เนี่ยอันนี้ก็จะว่าแมนบ่จักกุละนี่เบิ่งนู่นยิ้มยิ้มยิ้มโลหัวบ่นี่กะ ยังยิ้ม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 
เบิ่งเนาะ โอ้น้ำ
บ่อันนั้นน้อยเนาะตัวน้อยอันนี้
โอ้มีอยู่มีอยู่
ตัวใหญ่ก็มีบ่เอาเบิ่งดู
มันกระต่ายอยู่ดีวะมัน
เด็ดตัวใหญ่ก็มีเด็ดเอาตัวใหญ่หั่น ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง
โอ้ละหัวกบนี่เอาไป
บ่หัวเครียดตัวหน่อยหั่น
อ่ะได้สองตัวเนาะพี่น้อง
ชอบโถมึงนี่เนาะ
ยิงเข้าไปเนาะ
เมื่อวานนี้ยังมีหนามอยู่เนาะแต่ว่าพ้นบ่ตกกะแห้งไว้เนาะพี่น้องดินกะอันนี้ก็เป็นหน้าบอลเฮาสีมานะเนาะหิมะดำเนาะ ก็เอาละหัวก่อนโอ้
บ่ได้ยากสอน อย่า
นี่นะมึงดู
พี่น้องป้า
น้ำมันบก นี่
นี่
เป็นพ่วงเลย
เดี๋ยวเบิ่งกัน
นี่
ไม่ได้หมดตึกพอที
นี่
มันทันได้ตายจนมันหักกระแหงหวังเพิ่งนี่
นี่เด้นี่เด้นี่รัง
โอ้เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
พอดีเลยโอ้ย
โอ้ย
มีแต่กินต้นเทีย <laughs> ต้นแรงเสียขี้ไว้
พี่นะ ขากเนาะ
นี่เด้
มันแหง
โอ
นี่
นะนี่
้บ่ได้หยางเนาะพี่น้อง
ไม่ได้หันกับแห้งแบบนี้มันบก
แม่น้องดีมมาก่อนโมเลยเนาะแม่น้องดีมเนาะ
ป้าขากเนาะ
มาก่อน คักคักคักไม่แกงใส่ทำไม
น้ำไม่สมบ่มีไปเอาในแม่ใหญ่ไม่เสิร์ชเด้อ
นี่เนาะ นี่ดิ มึงดูแบบน้ำแห้งหน้าแล้วเนาะ
ไอ้ที่ เมามันขนาดเนาะพี่น้อง เก็บแบบง่ายๆเนาะบ่ต้องใส่สวิงสอนหยังเลยเนาะ
คักอะไร
ป่าเพิ่นมาหญ่ายงัวแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเล่นละหัวโอ้
หันเพิ่นหันก็ได้
แถวนั้นเด้
คันแม่นว่าเฮาก็สิบ่มาหรอ
แล้วก็มาอีทีนะฟังนะเขาเป็นเบิ่งเขาคอยว่า
ก็อี
ลายบ่
นี่เขาว่าอย่าเอาแล้วก็
ทีพุ่น
ยังลายบ่
พุ่นบ่
เราไปก็มาอีทีนั่นเลยเด็กเขาว่าอย่าเอาแต่วานนี่แหละไปเลาะเบิ่งเด้อเพิ่นก็มาอีทียาวๆลงมา
เออหายตัวน่ะ
พี่น่ะ
มาพี่น้อง
เดี๋ยวแต่เขามางามคาเลยนะ
หากินง่ายเนาะบ้านเฮานี่
ยำพล
ว่าแต่พ้นตกเนาะ อุดมสมบูรณ์ขนาด
อยู่ไสแถวนี่ก็บ่มี
ไอ้ทิพย์เพิ่นก็มั่งขนาดเนาะพี่น้อง เพราะว่าแนวหมากกินอยู่แล้วเนาะมาเห็นแบบนี้โอ้
เออแนวหันเด้บ่แหงบ่ ไปโคงเอ็นที่เนาะบัดนี้
<laughs> ได้โอกาสอู่งานวะ <laughs> แม่น้องดิบก็ได้อู่งานนะพี่น้องไปเบิ่งข้างในอีเนาะป่าเพิ่นว่าอยู่หันก็ไก่สิคอนแล้วเนาะเมื่อวานนี้ น้ำสำเดียวกันอยู่นี่ก็สิมีจุกลุก
ฝากเนาะ ดูได้อันนามุกหนึ่งแล้วได้นี่
เฮาไปซื้อนี่ 30,000 ผู้ได้นี่100 บาทผู้ได้นี่คันใดนะ นี่ก็สิหลายนี่ยุบยิบยุบยิบอยู่โอ้ตอนเที่ยงเอาแยงมาเอาแยงมานะ อยู่บ้านเฮาแหละพ้นตกกะแบบหน้ากะหน้าเพิ่นอันนั้นมืดเลยเนาะพี่น้องก็บ่มีบอนซ้อนเนาะอยู่นี่ยังว่าไทยหน้าหูดไว้แล้วก็ แบบอันนี้ก็มามันก็มีน้ำขังเนาะฝนตก
บันนั้นจึงอันนั้น เก็บละหวกน้ำแห้งเนาะ
แม่น้องดีมนำหนาพาทางเนาะนี่อยู่นี่ก็มีน้ำเนาะพี่น้อง เฮากะสินะ <laughs> พูดเนาะ น้องนิ้วกับพากไว้น้ำนาบาวเนาะพี่น้องน้ำบาวดับเนาะซ้ายซ้าย โอ้ <laughs> แม่นแท้บ่รู้ตัวแม่น้องดิม ว้าเนาะพี่น้อง โอ้ ก็บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อเนาะป้าเถอะ เป็นก้องอยู่เลยบ่นี่นะ ฮู้
บ่ทันตายนี่นะคุณน่ะ
กำลังพอดีเลยเนาะพี่น้องพอดีน้ำกำลังแห้งคักเลยเนาะโอ
โอ้ ป้า คุณนะ
้
เอ๊ะเอามือเลี้ยงได้เด้นี่ นี่เขาสิเอามือเลี้ยง
เห็นได้
เอามือเลี้ยงเอามือเลี้ยง
เอาใส่กระโหลดแล้วก็อันบัดแลก็จะไปใส่น้ำมันตัวได้ตายมันก็
เอามา ผู้บ่ เอาสิเอามือเลี้ยงไอ้แก้ว
แล้วก็เอาน้ำใส่ พี่น้อง
งามนี่ ได้กบเลี้ยงแล้ววันนี้
<laughs> ได้ครบเลี้ยงนะเดี๋ยวเป็นแข็งเป็นขาน้ำนี่ก็มีเลยนี่พร้อมเลี้ยงได้เลยนี่
เขาก็บ่ต้องได้ซื้อเนาะ
เขาก็บ่ได้ซื้อเนาะการใช้จ่ายเขาก็บ่ได้เสียเพราะว่าเขาได้กบ
โอ้บ้านพ่อน้องนิวนี่อุดมสมบูรณ์คักพี่น้อง
มันแห้งแดด
ทิพย์เสียมือเลี้ยงท่านผู้ชม
ไอ้ที่เพิ่นก็สิเก็บมือเลี้ยงเนาะตัวใดที่ว่าหันๆเนาะ
จักเลี้ยงแล้วได้ยังบ่ฮู้เลย
เมื่อปล่อยแล้วก็ซื้ออาหารให้กินมีไข่ได้ไข่แดงได้ค่ะเสียงโอ้ยอยู่เพิ่นก็มีเนาะ
ว่าเขาก็ไปหาข้อมูลเอา ว่าสิสั่งลูกกบอยู่ต้นละ500เนาะ
ฮะ
ต้นละ2
ทางพุ่นก็มีบ่
มาได้แล้ว
ถ้าก็ไปบ้านทางพุ่นอีก
ป้าขักไอ้นี่
ใช้ก็ไฟบาท ใช้ก็ไฟบาท
พุ่น
ไอ้แก้วเอาน้ำใส่ถุงยางมาใส่มันเลยด้วยแก้วอย่ามันตายก่อน ผักอันนี้
เนาะพี่น้องกะ เนาะกะสิไปเบิ่งข้างนั้นอีกเนาะก็ยังมีหลายอยู่เนาะป่าว่ามีแต่บ่อน้ำสีแห้งเนาะกะสิมีแบบ เป็นอัน หลายเลยเนาะละหัวเนาะอยู่นี่ก็ยังยุบยิบยุบยิบอยู่เนาะ <laughs> เสียดายเนาะตัวนี้สีดำหน้าแล้ว ถ้าว่าทาน้ำคอนี่ก็คือสิได้ละหัวหลายไปนี่
ลวกลายดิ
หลายหลายหลายเนาะ เนาะแม่น้องดิมก็ไปเอาน้ำมาใส่เลยเนาะ
อันนี้ใส่นี่
ย่านตายเนาะพี่น้องย่านละหัวตายเนาะ
ใส่นี่บ่ได้บ่
นี่
บ่ใส่ซ้ำนี่โลด
มาคือมันก็นักตัว
ทิพย์ก็เห็ดยางเมามันเลย เอาใส่หนามไว้เนาะพี่น้องยันต้น ที่ไปทันตาย บ้านพอน้องนิว อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง
บ้านเฮาบ่มีเขาเจ้าเนี่ยกินหมด
บ่มีบ้านเฮา อันบ้านเฮาภาวะฝนตกมากะไถนาหวานเลยเด้ อันนี้ไถนาหูดไว้เนาะฝนตกมากะ
ไทยหูด
มีน้ำขังก็มีละหวกเนาะพี่น้องฝนตกกบออกมาไข่กลายเป็นละหวกให้เฮาเก็บนี่เนาะ
อ๋อบ่ได้ทาสื่อได้นี่เบียกบ
คัน
เฮาสิเอาไปเลี้ยง
ตัวมันตายแม่น้องดีนสิมากิน
<laughs> อุกิน
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือแบบอันนั้นตัวที่เฮางมมาเนาะอันเก็บมาเด้มันยังหั่นๆหนึ่งที่เลยว่าสิเลือกตัวมันหั่นนี่ไปเลี้ยงเนาะ
ไปเฮ็ดเพาะพันธุ์บ่
แม่นเพราะว่าคิดว่าสิซื้อลูกกบอยู่แต่ว่าเด้มันก็มีอยู่นี่คือสิไปเลี้ยงได้
สิรอดอยู่บ่
ลอง
เนี่ยสิเลือกเนาะ
อันนี้เนาะให้บดำเพิ่นเลือกสวย
สบายดีพี่น้อง <laughs> ก็ฝากส่องในเด้อก่อนอื่นหมด <laughs> ฝากส่องเนาะดำเมืองส้นเนาะคือเคยบอกกันเนาะ DAM แล้วก็เมืองส้นเป็นภาษาไทยเนาะก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจล่วงหน้าเนาะมาเบิ่งตอนเลือกละหัวกันเลยเนาะบัดนี้
อ่ะ เลือกละหัว เอาตัวมันหันๆนี่ตัวมัน
นี่เนาะ นี่หั่น
ที่หันนั่นนี่เฮาสิเอา
ตัวอยู่หลุมจะหั่นหมด
แต่ว่าเบิ่งตัวใดมันแดงๆหั่นนะมันบาดบ่เอา เนี่ยมันบาดนี่มัน นี่เนาะอันนี้เฮาเลือกไว้นะพี่น้อง
ตัวอ่อนเนาะ
บ่ได้ลายเต๋อเลยนี่ สิเอาไปเลี้ยงบ่
โอ้
เด้
<laughs> อ่างบ่ทันได้ก่อ <laughs> อ่างยังบ่มีวีแววละ
อ่างยังบ่ได้ก่อเดี๋ยวเมื่อต้องได้เลี้ยงอ่างอันก่ออ่างพี่น้อง นี่
ก่อสูงส่ำได้อ่าง
ก่อเพียงอัน
3ก้อนก็ได้อยู่บ่
ก่อแต่อันเฮ็ดอ่างดินเอามีแต่เฮ็ดซ้ำให้มันอยู่ หน่อยๆ
ว้าพี่น้องมื้อเนาะ
ห้ามหนามัน
คักอีหลี ทางบ้านพี่น้องก็มีอยู่บ่เนาะทางนี้ <laughs> แบบนี้นี่เนาะ มึงดูละหัวนี่
นี่ น่าจะบ่มีแล้ว
หลายคนก็อาจสิเคยกินเนาะ
ฮับเด้
บางคนก็สิบ่เคยกิน
น้ำย่างนี่น้ำกินน้ำใส่
น้ำมาไว้ใส่
น้ำใส โอ้
หลังพักแล้วเงี้ย
<laughs> ตกคุม ปาโธ่ <laughs> เบ้า
อันนี้น้ำมาไว้ใส่นะพี่น้อง
เบ้าอะไรมันใส่ใบไม้เนาะเพิ่นอย่ามันเปื้อนออก
โอ้คือเทศสมัยตะกี้ไปหามน้ำมีแต่ใบอันนี้แหละ
มีแต่เอาใบไม้ใส่เนาะอย่ามันเปื้อนไปตักน้ำกินเด้อตะกี้
เอาใบใหม่ใส่ หาปลาไก่ๆ
เขาไปตั้งน้ำกินก่อนสิแหละ
ปาดคือบ่เหลือตัวมันอันนี้เอา ถุงยางมาใส่ก่อน
เอา ถุงยางมาใส่เลย นี่นะ
แม่น้องดีม
นี่ นี่
พี่จอยได้แม่น้องดีม
เลือกออกพี่น้อง
แม่น้องดีมสั่ง
แกงใส่หน่อไม้เลยบ่หรือว่าหมกกินต่างหาก
มุกต่างหาก มุกเอาใบอันนั้นได้ใบอีหยังก็ใบจานนะมามุกนะ
หมกเอาเนาะพี่น้อง ใบตองกุ้งบ่
ใบยังก็
ใบจานนะ
ตองกุ้งแถวนี้บ่มีบ่ ใบตองกุ้งเนาะพี่น้องหมกใส่ ก็คักคือกันนะ
อุ้ยเคยสมอใบตองกุ้ง
อ้ำสิเป็นหยังมันก็หอมเนาะ ว่าแต่ใบไม้ใหญ่ๆมันก็ได้มันที่ว่าใบมันบ่มีกลิ่น
ใบจานเด้ดอกจานนี่ กระแส
ได้บ่
หอมคือกัน
โอ้
เอาคำมามุงหน่อไหมนี่
แต่ว่า
มีแต่โตอ้วนๆเนาะพี่น้อง
นี่นะ
ว้า สำสิกินมานี่ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเคยกินเนาะก็ เห็นก็คือสิ
มาในได้ <laughs> ด่านบุเปิด
<laughs> ผู้ใดด่านเปิดเนาะด่านเปิด
ตัวได้เป็นผู้นี่หรอ
ก็มากินตอนมันใหญ่เนาะพี่น้อง <laughs> ตอนมันเป็นแข็งเป็นคาเลย
โอ้พอดีมาตอนนั้นพี่ดอกมาพอดีทิพเลี้ยงมันใหญ่
<laughs> กินกบเลี้ยงพี่น้องสิกินอยู่บ่
เอาเขาก็เลี้ยงแบบธรรมศาสตร์นำ นี่ตัวหันนี่
นี่ ตัวมันหั่นเนี่ยมันหั่นคูโต้อยู่แล้วคันเฮาเหลือกนี่เนาะ นี่เนาะ
บ่เห็นบ่ตัวนี้
มันก็หั่นคูโต้นี่แหละคันถ้าเฮาเหลือกตัวมันอันนั้นออกมันก็บ่คน มันหาแต่มันสิเหงาหรือบ่เฮาใส่น้ำนี่
โอ้อันนี้ก็น้ำน้องคือเก่าบ่ยาวดอก
ข้างใส่ถังนี่รถคือหยัง
ใส่ทาง
คือถัง
คันบ่ใส่น้ำมืดก่อน
อันเฮาเซาใส่น้ำ
เมื่อเลี้ยงเนาะพี่น้องเถื่อปีหน้าได้กินกบ
เอามือใส่เมียนก็
โอ้เขาก็ใส่ทางใส่ สามใหญ่เลยก็มีว้าย ตัวนี้หั่นอยู่บ่วะ
ตัวมันเหงาแล้วอันนี้คือมันตากแดดให้ลายนี่เนาะโอ้
มันดูแต่สะอ่อนมันแห้งน้ำ
สมบูเขาเจ้าว่าอันเขาเจ้าสอนได้เมื่อวานเนาะพี่น้อง
ใช่
ได้
ได้หลายบ่
เครื่องคู่แล้วสอนเมื่อวานนี้เนาะ
ปลา
แม่ป่าได้แล้วเว้าแม่ป่าเล่นเว้า
เครื่องคู่พุ่นน่ะ เออมื้อแรงเขาซ้อนซะ เออ เหมือนดูนี่มันหันนี่
ทางบ้านเฮาน่ะบ่ค่อยมีเนาะ
บ่มี
เพราะว่ามัน ใกล้ตลาดเนาะพี่น้องแถวบ้านเฮา
นี่ถ้ามันบ่ดีดแล้วบ่เอาเห็นบ่เอาใส่นี่เห็นบ่ถ้ามันดีดแล้วจึงเอานี่ นะมันบ่ดีดบ่ นี่ป้า
นี่ตัวที่มันแล่นกันเทิงนี่เก่ง
เด้ตัวอาปากเดือตายแล้ว
หนีบคอ ปากนี่มือหนีบมันเมียน
นี่เด้ นี่
ชิมมึงดู <laughs> ให้เอื้อยเพิ่นชิมเนาะ
โครงการยังบ่หมดนะยังสิมีโครงการเลี้ยงขี้กระเดือนอีก
<laughs> เยอะอีกได้ทำตาเยอะ
เลี้ยงขี้กระเดือนให้เป็ดหน่อยอีก
เราเห็นมาลูกอีช่างนะ
เอาบ่หนังเนี่ย มัมอ่ะมัม
นี่เห็นบ่
เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันดีดๆนี่
เว้นเว้นน้ำนี่หัวไหน
เอ้ายังบ่ได้ถ่ายบ่เมื่อกี้
<laughs> บ่จะ <laughs> บ่ดำบัลละง่ายจ้ะ <laughs> บ่เถียนะพี่น้องเอื้อยทีบลืมถ่ายเนาะเอาไหม
นี่เนาะพี่น้อง
บ่คือเก่า
เบิ้งพี่น้องขนาดว่ายามนี้เนาะพี่น้อง ขนาดว่าบ่ได้สอนได้นี่นะ แบบว่าไปจับเอาน้ำมันบอนมันแห้งเนาะน้ำมันแห้งบ่น้ำคอนก็ยังได้ลายส่ำนี้เนาะเป็นลูกเนาะ
มันแห้ง ป้ามึงดูนี่ นะ
ครับ
มึงดู
ถ้าว่ามันใหญ่มื้อนี้สิลายส่ำได้เนาะพี่น้องบาดมันเป็นโตเนาะ ถ้ารอส้มคลิปอยู่ช่องบ่ดำได้เด้อพี่น้องอีกเดือนหน้าเนาะหรือว่าอีก2เดือนเพื่อให้กบใหญ่บ่ดำสิเฮ็ดเบ็ดมาใส่เนาะ
ใส่เบ็ดกบเนาะ
ป้างามดีเด้ น่ะ
เบ็ดมาใส่เอาตอนมันใหญ่น้ำมวน
บักหันๆน่ะ โอ้ความมันดี
เอา เหลือกเนาะ
ฝนตกแต่หัวปีเนาะพี่น้องมันจัง ลายนี่เนาะเพราะว่ากบมันมีโอกาสได้ไข่
มึง ดูดิแดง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 
มันเปลี่ยนยากนะ
เนาะ
<laughs> ติดแอลเราต่อ
ไม่ตายเลย
ใช่
ตัวได้ตายบ่มึงดูนี่ติ่นแดงแดงแดง
ตัวใดที่ว่าหั่นเนาะเพิ่นก็เอามาใส่ตัวนี้เนาะพี่น้องตัวใดที่
ตาย
เดียว
ว่าเฮาสิกินกับพุ่นเนาะเอาไปไว้พุ่นเนาะเตรียมเสียขี้
นี่ ให้มันโดดออกเองเลย โอ้
โดงแดงโดงแดงเนาะ
ดู
ขนาดนี้
พอดีพอดีเป๊ะเลยเนาะพอดีถึกสวงพอดีหนามบกเนาะ พอดีเฮาไปเอาบ่ยากอันนั้น
เนี่ย ใครอยู่คนอยู่หน้าแล้วมันก็เลยหัวมันบก
อยากสอน
คันถ้าว่าฝนตกลงมาอีกนี่ป้ามันเบาะเนาะมันใหญ่จังได๋แฮ่งสิหลายเนาะพี่น้องจังนะ
กัน
สามสิกินกบ
แบบนี้แล้วอยู่หน้าแม่นิชาปีก่อนเนาะป้าขับรถเข้าไปนี่
แตกยาวๆ
ยื่นตามมัน <laughs> ตามแคมทางเนาะตาเลียนและสายแดงป้า มันลายคือสิลายแบบนี้แหละ
เนี่ยบ่ละ
ปีนี้พ้นมาไวกะอุดมสมบูรณ์เนาะหากินหยังกะพอได้
น้ำมันขังให้หน้าได้มันก็ไค คันถามว่า ปีใดฝนตกหลากะ กบมันบ่ได้ไข่มีแต่คนไปจับเอาหมดเนาะพี่น้องมันออกมันก็จับหมดแล้ว
ออกมาก็จับก่อนเลยเนาะบ่ทันได้วางไข่ซ้ำ
งามเลย สะอ่อนนะวะ
งามเนาะ
ทันค่ะ
ใช่
น่ะมึงดูมันกระเต็นแดงๆ
อันนี้ตัวหันเนาะ
มึงดูค่ะ ฮะเต็ด
ตัวนี้ได้สักตัวอย่าง
<laughs> ตัวนี้หันบ่แห้งเลย
ลองดูเต็ดเพิ่นเต็ด
ด้วยลูกด้วยด้วยโอ้ยลูก เอา
ป้า
ทำสิกินเนาะ มื้อนี้กินทั้งแกงหน่อไม้กินทั้งแกงไก่แล้วก็กินทั้งอูหวกเนาะพี่น้อง หมกเอาบ่
อาหารบ้านนา
โอ้โห
มื้อหน้าเฮาฮู้ว่ามันมีอาหารอยู่นี่แล้วเฮาบ่ถือหยังมาก็ได้
อาหารบ้านเฮา
อ๋อ
<laughs> มั่นใจ <laughs> เพิ่นสิบ่ถืออาหารมากินเนาะพี่น้องมื้อหน้ามื้อหน้ายังมื้ออื่นเลย
มั่นใจ ขออย่างเดียวอย่าลืมแจวเนาะ <laughs> คันว่าสิเอากันแท้
แจ่วนี่ขาดบ่ได้เนาะไปไสกะ ต้องได้จ้ำ
บ่ได้แนวอื่นมีแจวก็ยังดีเนาะ
บรรยากาศตอนนี้กะเนาะพี่น้องอากาศกะดีดีเนาะมีลมเย็นๆแล้วก็ท้องฟ้าก็ครึ้มเนาะ
เรียกว่าอะไรแจว เรียกกันนี่
พู้นลมเย็นว้อยๆเนาะเอื้อยทิพย์ก็ว่าบ่าวดำกะ เลือกหวกอยู่นี่เนาะพู้นแม่น้องดีมน้องตายน้องแดนกับป้ากับอันพี่น้องเพิ่นกะพากันลกกะอยู่พู้นเนาะ บรรยากาศหอมๆกันเนาะพี่น้องนี่บอนเฮาตั้งบอนพักเช้าก็ได้ อยู่ใต้ห่มข้ามใหญ่นี่เนาะ บอนที่เฮาเคยมากินหมักตาลแต่ก่อนเนาะ
ปีตะบิดเรามากินอยู่นี่เนาะ
แม่น
เอาสเล็งมาเอาจะสเล็งนะ
พู้นเนาะ ทางป่าก็ดำอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง <laughs> ป่าแม่น้องนิวเนาะผู้เพิ่นอันปวนลุงตีนกุดอะเนาะ เพิ่นดำอยู่พุ่น
นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ตัวที่จะกินเนาะตัวนี้ตัวที่จะเลี้ยง พี่นะ ว้าว ลายเด้แต่เพิ่นอยู่ทางหลุม นี่เดี๋ยวเฮาสิถ่ายอีกอันน่ะตอนแรกเนาะสิสอนตืมสอนเมื่อไหวอัน เมื่อไหวเลี้ยงแน่เนาะพี่น้องแล้วก็กินแน่เนาะคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปสิถ่ายลงสองน้องดำเนาะดำเมืองอังซนเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจติด <laughs> ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นเลยเนาะ อันน้องชายคลิปเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย